ก็กราบชนะทางคนวันนี้ผมกลับมาเล่นไมน์คราฟแล้วนะขี่มา เล่นผมเล่นเอาชีวิตรอดใหม่กัน หาของในหมู่บ้านกว่า มีของในมั่งหน้าเนาะต้องฟาร์มของอย่างแรก ฟาร์มของก่อน อย่างแรก หาของแถวบ้านวิชีนะคน ได้ของเยอะ เนี่ยเยอะ แล้วมีอะไรคนเงียบกริบเลย แถวนี้เงียบกริบเลยดูดิ เดี๋ยวฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โห ต่อไปนะคน อย่างแรกข้าวต้องเอาด้วยไม่เก็บ ผมขอ โอเคเรียบร้อยได้แล้ว ส่วนแล้วผมก็ขอเลยนะที่เหลือผมขอนะผมว่านะ ตรงกลาง โอเคไปต่อเลย ต้องเอาของไปให้มากที่สุด ได้ กดเตียงด้วยกัน เรียบร้อย เสร็จ หาไม้ก่อนอย่างแรก ตักมาเลยรัว โอเคคนละไปเลยนะ นี่เรากินใหม่คนกินใหม่ผม เชื่อผมเหมือนเดิมนะ เด็กร้อย มา เอาละคน มาต่อเรื่อยๆยาว รอได้แล้วได้มาแล้ว ไม่หรอกอ่ะ ถึงเวลาหาของ ครบ ร้อย ไป ต่อเรื่อยๆยาว ผมบุกเกมเนี้ย โอเคมา ต่อ สร้างบ้านเลย ต้องแรกใช่ไหม สร้างบ้านแถวนี้กว่า เนี่ยบ้าน เอาละคน เดี๋ยวแป๊บนึง พอ ผักไปเยอะตรงเนี้ย